สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปหมู่บ้านกุยเลอตอ อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ทริปนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกปิตุ๊โกร หรือน้ำตกเปโต๊ะลอซูนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็ไปติดตามชมกันครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับนี่นะครับสภาพนี้ เขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมกลัวเปียกกันดินะ ระวังล้มนะ แต่ยาเมื่อกี้เมื่อกี้ดึงน้องหรือดันน้องอ่ะ ดึงดึง สวยเลยพี่ นี่เพิ่งเริ่มเดินมาได้ประมาณ สามสิบนาที ยังเหลืออีกไกล
เป็นทางสบายๆ
เคยมาเข้ามาทางนี้นะ เออ มันจะข้ามลำธารตรงนั้นหน่อยนึงอ่ะ ใช่ นี่เขามาทำอะไรกันต่อแถวเนี่ย
ซื้อตั๋วค่ะ
อ๋อ ตั๋วเป็นค่าเข้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ถึงแล้ว นี่ที่นี่คือแคมป์กางเต็นท์หรือ ศูนย์อพยพ
ใช้เวลาเดินไม่ถึงสองชั่วโมงก็มาถึงจุดพักแรม เส้นทางเดินง่าย มีลุยน้ำลุยโคลน สนุกดีครับ จัดการที่หลับที่นอนกันแล้ว ก็ช่วยกันทำอาหารเย็น แต่กินไปกินมารสชาติมันก็แปลกๆ แม่ครัวดันใส่น้ำเปล่าผิดขวดนะครับ <laughs> วันนี้เราจะขึ้นไปจุดชมวิว และลงไปเที่ยวที่ตัวน้ำตก พอข้าวมื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันครับ
สองสาม
ด้านซ้ายจะเป็นทางเดินไปน้ำตก ส่วนด้านขวาจะเป็นทางขึ้นไปจุดชมวิวสามหมื่นนะครับ ระหว่างเดินขึ้นจุดชมวิว สามหมื่น จะมีทางแยกที่สามารถเดินลงไปน้ำตกได้นะครับ มองไปเห็นจำนวนคนที่ขึ้นจุดชมวิว หางแถวนี่แทบไม่ขยับเลยนะครับ โดยที่ว่าผมมาเป็นครั้งที่สองแล้ว ก็ตัดสินใจที่จะเลี้ยวลงน้ำตก และเดินกลับแคมป์เลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ผมถ่ายไว้เมื่อครั้งที่แล้ว จุดหมื่นสอง จะมองเห็นสายน้ำสองเส้นมาบรรจบกัน สวยมากๆครับ ภาพนี้จะเป็นจุดหมื่นห้าที่เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยก็เป็นจุดเดียวที่มีคลื่นตลอดทริปสองคืนนะครับ ระหว่างขึ้นจุดสามหมื่นจะเป็นทางเดินไปตามสันเขา ถ้าฟ้าเปิดเนี่ยวิวสวยๆรอคุณอยู่แน่นอน สุดท้ายก็จะเป็นภาพจุดสามหมื่นนะครับ ทางไปน้ำตกเนี่ยเป็นทางลงค่อนข้างชัน บวกกับฝนตกด้วยแล้ว ควรใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
โอ้โห เติมตลอดเลยนะครับเนี่ยพลังงาน <laughs> ยังไม่ถึงเลยแค่ลำธาร หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่ง สอง
สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ
นะครับมาจากน้ำตก นี่คือทางที่เรามาด้านบนนะเราจะกลับแคมป์ทางนี้ เจ๊ไปไหนเนี่ย ไปน้ำตกเหรอ โอ้ยอีกสี่สิบนาทีอะ
ยี่สิบนาทีให้ดูเลยเดียว
สามคนข้างๆยังมองหน้าตาเป้วเลย
เดินทิ้งก็ไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวเป็นตะคริว
มาสามคนเองเหรอ
ไม่อยู่เต็นท์เดียว
กลับทันนะไม้มันยังกลับทันนะ มันยื่นถุงข้าวปุ๊บมันหันหลังเลย โอ้โหแล้วแบบ ใจคอบอก
แล้วหน้าตาเขาแบบสดชื่นมากเลยนะพอถึงว่าแล้วมาถึงเต็นท์นี่เคลียร์ผักหญ้าตกดินตกยางถางมาว่านะ
ตั้งแต่มาไม่หยุดมือเลย
ถางร่องน้ำไว้แล้วนะ
อ๋อกลับมาทำงานพ่อบ้านอ๋อ
ได้ได้
เอ้ยเออก็ยังดีอยู่ยังดีอยู่ ไม่มันดำๆงั้นเหรอครับ
อ๋ออันนี้ test test test
ถัดไปอีกหน่อยจะมีห้องน้ำประมาณสิบกว่าห้อง แต่จุดเนี้ยอยู่ใกล้ที่พักผม ก็เดี๋ยวมาลอง test ดูครับ
A few moments later.
ห้องน้ำดีครับ แต่มืดไปหน่อย ไม่ได้เอาไฟฉายมาก็ลำบากนิดนึง
เจ๊บอกเอาอะไรเอาทุกอย่างยกเว้นลูกชิ้น
ไงบ้างครับกับข้าวช่วงนี้เป็นไงบ้าง
หมูยอดีมากเลย
เออดี
เอ็ม บี บี หมูยอใครชอบหมูยออร่อยมากเลย โอ้โหเบาหวานถามหาแน่เลย โคตรหวานอ่ะ
ผมลองเลยเนี่ย
นี่นี่สายหวานของจริงคนนี้ สายหวาน
เติมน้ำสองขวดแล้วนะ
หวานหวานหวาน
เช้านี้ระหว่างเก็บของ ฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ขากลับออกจากแคมป์เลยสนุกสนานกันทีเดียวครับ
โอ้โห ตกโคตรหนัก
ใครอยู่เหรอ
ใช่
เอ้ยสวัสดีเว้ยสวัสดีค่ะ
โอ้เดินไม่ดูทางดูแต่พื้น เอ้าไม่ทัน
ดูดละ
อย่าดึงผมมันดึงนี่ร่วงทั้งคู่เลย
จานดูของแท้
อ๋ออะไรสี่สิบเหรอ
สี่สิบ อยากกินอะไรแบบหวาน
ขออีกอร่อย
อร่อยอร่อย ถึงแล้ว
เยี่ยม
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม วันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ